วันนี้เราพามากินเมนู
ซุปเกาหลี
ก๋วยเตี๋ยวเนียเขา เฮ้ยยะถ้าช้ากว่านี้จะไม่ได้กินแล้วนะ
อืม
ทำไมลำบากขนาดนี้นะ
ได้ยังนะได้แล้วค่ะ
โอ้ยเธอซักตัวถามจริง สวัสดีค่ะพยายามค่ะ ร้อนมากเลยเอาพูดถึงพัดลมจะนั่งแล้วไหม นั่งแล้วอ่ะทำไมทำไมบอกพรุ่งนี้ไปเลย
ว่าจะร้อนอยู่ไง
เดี๋ยว โอ้ยลมไม่ขึ้น ฉันว่าเธอต้องซื้อโต๊ะกินข้าวแล้วนะ นั่งยากมาก
เข้าใจฉันหรือยัง
อืมโดนเลย
บุญน้ำนัวมา
เอาไหม
อร่อยมาก
ครั้งแรกไหม ร้อนจังเลยเนาะ ยังไม่รู้ ไม่เปิดที่ข้าวไปเลยวะลุกสินี่
ลุกอีกสิ ภูเขาแล้วได้
อันนี้ยังไงนี่ ติดขา
ตีสิค่ะ
เขาเช็ดเหงื่อหน่อยร้อน เออไม่รู้จะเช็ดเขาให้ซับเขาไม่ได้ให้ตบ เมื่อกี้ให้ซับเนาะตั้งตบหน้าโลด
ปิดไหมล่ะติ
เสียงอย่างวะ ไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้ามาดีเอ้า
เอา แย่งกันบอกอีกแล้ว
สรุปจะเปิดหรือจะปิด
ยังไม่บอกบอกเด้อ่ะปิด
อะไร
เอาไหม
ให้ฉันเปิดก่อน หนึ่งสองสาม สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินเมนู
ซุปเกาหลี วันนี้ได้รับเกียรติพี่น้องได้รับเกียรติจากเจ้าของซ่องค่ะ
ให้พูดอีกใหม่ ให้พูดใหม่อีกรอบ
ฮะ
เมนู
เมนูเอียง ก็ซุปเกาหลี
ฉันพูดหลายรอบแล้วนะซุปกิมจิ
อ๋อซุปกิมจิพี่น้อง ซุปบักมี่ มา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 
อันนี้ก็ข้าวเกาหลี <laughs> ข้าวไทยข้าวลาว
เอาเกาหลี เนี่ยใส่ตะเกียบได้ไหมเนี่ยไปเกาหลีมือนึง
อืม
อืมเราเก็บตะเกียบเหน็บเขาอื
เฮ้ย
ม
ยะเพื่อน
อืม
เห็นเข้าใจหรือยังว่าทำไมเขาหนีบติด
อืม
อื
อืม
ม
อืม มันต้องกินห่อนๆเลยพี่น้องแต่ว่าอันแกะทั้งห้องเบิด ก็เลยแบบปรุงมาห่อนๆแล้วก็กินเลย
อืม
ไม่ได้ที่ว่างซอน
เนาะ มันโล่งเนาะ
เนาะ ลงคออย่างนี้กินลงไปสู้หอดใส่แล้วห้องหอน
อืม
อืม อืมคนหงไงอืม
คล้ายๆซุกี้เนาะ
อืมคุกกี้
แต่นี่
เกาหลี
อันนี้อร่อยไหม
อร่อย
อืม ร้อนมากเลยนะ อืม
อืม ได้ด่าถูกแล้ว
มักเบิงหนังเกาหลีพี่น้อง นี่แหละ สาเหตุก็มาจากหนังเกาหลี เบาก่อนนะ
อืม
เป่าก่อน
อืมน้ำเปล่าหิว
กินไม่ทันเลยเนี่ย มาทุกคนว้าย อืม อืม
อืม เป่าก่อน
เบาแล้ว อื
โอ้ควร
ม
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
อืมเราทำคลิปให้ดูอยู่
อืม
เราดูแล้วเราก็มา ปรุงแต่งเองเพราะว่าเราก็ไม่เคยกินเนาะ
อยากกินรสชาติใดเขาก็มาเติมเอา ลูกแล้วแล้ว
อืม
อืม
เคี้ยวเห็ดอันเนี้ยกึดกึดกึดเหมือนเคี้ยวเนื้อเลย มันเคี้ยวอะไรปะกึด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 นะ
ผักขี้ริ้ว
สูง
อืม
อืม วันนี้เป็นแขกรับเชิญให้หญิงรถ
ได้รับเกียรติจากเจ้าของช่องค่ะ
ทำไมเจ้าของช่องไม่ออกคะ
เจ้าของช่องขี้เกียจแต่งหน้า
ก็คิดดูดิกว่าจะทำอะไรเสร็จเนาะเหงื่อก็ออก เขาก็อยากออกงามๆเด้
อืม จะบอกเพื่อนสู้ฟังพี่น้อง อัน
เอาดีๆ
คลิปกินอัน มาม่าเกาหลี เธอฉันโทรมาฉันจะถ่ายคลิปนะเธออย่าโทรมานะเป็นแบบ กินเสร็จแล้วโทรมาเธอไม่เผ็ดเลย สองทุ่มโทรมาเออเสียจัง
เขาไม่ได้กินข้าวละ
บอกแล้วอย่าเก่ง อืม
มันกินได้เรื่อยๆเนาะ
อืม ไข่เค็มอยู่ไหนวะ
อืม มันหอมกิมจิเนาะ
หอมแล้วก็ ซอส โชจูจัง
อืม ผ่านไหม เนาะ
ตามผ่านเลยค่ะ
มีแค่สองเอง
เห็ดเข็มทองโอ้ ขาลาย
อืม
หวานอะไรกัน
กิมจิไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อืม
จีแบบนี้พี่น้อง
อืม
อืม เป็นอย่าง
เขาก็สิไว้ คนคอยจับผิดก็คอยจับผิด อืม อร่อยจริงนะ
เห็ดเข็มทองติดแขวได้ดิ อืมหมูสามชั้นยั่วๆจ้า
นางเห็น นางเห็นเพชรไปซื้อหมูสามชั้นนางบอกว่า สิกินหยังก่อน
หมูกระทะ
อืม อร่อย
อืม มันต้องกินที่เสียงดังเนาะล่าสุด
คนลองไปทำตามกันดูนะ อร่อย
อะไรอีหลี โบราณสอนเลย
อืม แกงตากออกแล้ว
เอาสิเบิดหมออีกเด้อ เอาป่ะ
อืมร้อน
เอาเลยเร็ว
จะจะป้อนฉันยังไง
เอาเธอก็ยืดหนามาคาบเอา
อย่างนี้ก็ได้ไหม <laughs> ถ้าช้ากว่านี้จะไม่ได้กินแล้วนะ
อืม
ถ้ามันลำบากขนาดนี้นะ เอออะไรร้อนวะ
ซุปมันร้อนหรือเปล่า
ร้อน
มันได้เรื่อยๆเลย
อืม
น่าไปกินแบบพวกอากาศเย็นๆก็จะแบบว่า
เนาะ น่าแล้วเขาชอบกินเนาะ
ฟินอ่ะ อืม
ก็กินแบบ ควันนี้แบบ อย่างนี้เลย
บ่เป่าผมเด้ เฮานี่เป่าแล้วเป่าอีก
แต่ตอนอ่าน ภูทับเบิกหมูกระทะอร่อยนะแต่มันหนาวเนาะ
อืม
น้ำจิ้มเขาอร่อย มันเป็นรสชาติที่เราชอบกินเนาะ
ทำที่แบบว่าบ่ต้องเป่าเลยบ่ได้เป่าเลยล่ะ หยิบขึ้นมากินเลย
อิ่มยัง
อืม
ไป มันจะยาว
เราจะปิดคลิปก่อนแล้วเนี่ยแล้วเอาเห็ดออกจากเขียวก่อน ตอนเหงาเป็นไงก็แค่ บ่ตัดให้เฮาเลยว่าเฮากินเขียวกินหยังก็ได้ คิดว่าเฮาจะอยากอาย ไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ซุปกิมจิเกาหลี ถือบ่ ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพอกลับมาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย